ดีแล้วก็จะขอมพชอยู่ครับ
อืม
ไม่ใช่อย.อยู่ครับ
ขออย
ครับกำลังจดแจ้งอยู่ครับ
บางอันบางตัวต้องขออยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุกอันไหมทุกตัวไหม
ถ้าเป็นอาหารและยาขอแต่ถ้
ต้องขอ ถ้าเป็นสบู่เงี้ยไม่ต้อง
า เป็นสบู่แบบนี้ไม่ต้อง
อ่าใช่ไหมฮะ
ครับ ครับแต่ขอจดแจ้งต้องจดแจ้งเดี๋ยวนี้ก็ถ้าเกี่ยวกับสมุนไพรให้จดแจ้งหมดเลยเป็นเครื่องสำอางจดแจ้งหมดครับ
อืม ต้องจดแจ้งหมดโอเคก็เราก็ไม่มีปัญหาเรื่องนั้น
ครับ ครับ
เรื่องการตลาดผมก็ยังเห็นว่าไม่นอกจากปากต่อปากแล้วก็ยังมีแพคเกจจิ้งอะไรพวกนี้ชื่อ
ใช่ครับใช่ครับคือการคือแพคเกจจิ้งต้องดูดี
ท่านผู้ชมฟังตั้งแต่แรกเนี่ยรู้แล้วชื่อมาจากไหน
ครับ
ชื่อมาจากอาจารย์ประเสริฐ
ผมครับแล้วก็แฟนครับ
แล้วก็คุณพร
พรพันธ์ครับ
พันธ์ก็เลยเป็นพรประเสริฐตั้งกันเอง
ครับ ครับ ตั้งกันเองครับตั้งกันเอง
ไม่ไปชื่อแบบต่างประเทศชื่อเท่ๆไม่เอา
อ๋อไม่เพราะว่าตอนนี้
ทำไมคิดอย่างนั้น
ผมภูมิใจมากเลยลูกค้ายังบอกผมเลยว่า
อืม
เขาจะโทรไปหาผมแล้วบอกว่า เอ๊ะ ทำไม แชมพู ชื่อก็ไทยไทยทำไมราคามันสูงจัง
อืม
ผมขายอยู่ขวดละ1,190 บาท
งอแพงเนาะ
ครับ เพราะว่าผมไปเทียบกับของต่างประเทศที่หมื่นกว่าบาทก็ยังไม่100%ยังสู้ของเราไม่ได้เพราะเขาบอกว่าเขาใช้อยู่ลูกค้าบอกผมว่ามันหายจริงไหมผมเจอที่เมืองทองลูกค้าบอกว่าเขาใช้อยู่ขวดละ
อ่า อ่า
พันหมื่นกว่าบาทเนี่ยเขายังไม่เห็นผลเลยผมบอก
แล้วจะพันกว่าบาทมันจะเห็นผลได้ยังไง
ใช่ใช่แต่ผมว่าเนี่ยของเราพันกว่าบาทคุณใช้ไม่เกิน50,000รับรองเลยผมติด
เออ เพราะฉะนั้นที่ทำการตลาดทั้งหมดจะปากต่อปากจะตั้งชื่อผลิตภัณฑ์
ครับ
จะตั้งราคานี่คิดเองหมด
ก็หน่วยงานเกี่ยวทาง ธนาคาร SME แหละครับไป
อ่า
ร่วมประชุม
เอาแบงก์ SME มาช่วยฮะ
ครับคือเข้าไปแล้วก็บอกว่าเมื่อก่อนผม ท่านครับเมื่อก่อนผมขายอยู่45 บาทเอง ครับต้องอาศัยภาษาชาวบ้านเริ่ม 45 บาทแต่ตอนนั้นคุณภาพไม่เป็นแบบนี้ครับแค่รังแค
อืมอืม อืม อืม อ๋อ รีบบอกใช่ <laughs>
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้หน่วยงานรัฐมาช่วย
ใช่ครับครับ
ในหลายๆเรื่อง
ครับ
แนะนำ
เช่นอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์อุตสาห
วิธีการ ฮะ
ที่ผมยกไปเป็นพ่อแม่ผมเลยคือพชพัฒนาชุมชนครับ
อืม
เหมือนพ่อแม่เราเลย
เพราะใกล้ชิดที่สุดในพื้นที่
ครับ ครับดีมากเลยครับ
อ่า
ครับหน่วยงานนี้ดีมากเลย
เพราะฉะนั้นเขามาแนะนำ
ครับ
ต่างๆ
ครับ
อืม
ให้โอกาสเราเยอะครับครับ
ฮะ เมื่อทำไปครบวงจรอย่างเงี้ย ปากต่อปากก็จริงแต่เวลายกไปขายขายไงไม่มีหน้าร้านใช่ไหม
ครับ ผมไม่มีหน้าร้านครับ
อืม
ผมไม่มีหน้าร้านแต่เดี๋ยวนี้มีร้านค้าเช่นดอยคำนำของไปขาย
อืม
ผมก็โดนเยอะที่หาดใหญ่น้ำท่วม
อืมเอาหายไปเยอะตอนนั้นเห็นใจทุกคนนะตอนนั้น
ครับ ครับ <laughs> ครับ
แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยพอไปวางหน้าร้านคือมีไม่มีหน้าร้านตัวเองแต่ไปวาง
หน้าร้านคนอื่นเขา
หน้าร้านคนอื่นมันก็เหมือนกับไปรับประกันสินค้าเราไหม
ครับ ก็เป็นการที่ว่าทำให้สินค้าเราดูว่ามันมาตรฐานมากขึ้น
อาจารย์ประเสริฐไม่ได้เรียนธุรกิจ
ไม่ครับ
ไม่ได้เรียนการตลาด
ผมจบรัฐศาสตร์ครับผมเรียนครูจบครูมาก่อน
จบ เออ
แล้วก็มาเรียนรัฐศาสตร์
อืม
ก็จบรัฐศาสตร์มา
คนใต้แท้เลยนะชอบรัฐศาสตร์เนี่ย
<laughs> ครับ
<laughs> เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องอื่นแต่ว่าอย่างนี้เนี่ยถ้าอย่างนี้เนี่ยอาจารย์กลับไปนั่งคิดนี่กี่ปีแล้วทำมา
ครับ ผมเริ่มทำ ตั้งแต่ปลายปี4 46 4 4 47เริ่มเต็มที่แล้ว
สี่หก สี่ปี7 8 ปี
47ต้อง5 6ปี
8 ปี5 6 ปี
ครับ
กลับไปคิดมาว่าเอ๊ะเราได้ความรู้พวกนี้มาจากไหน
ผมก็คิดได้ว่าโชคดีที่ผมชอบอยู่กับคนแก่ ผมนึกได้เลยในที่สุดผมสอนลูกว่า ดูแลคนแก่ให้ดีเพราะอะไรครับ ลูกของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าลูกของทวด ไม่ได้เป็นธุรกิจ
อืม
นะครับพ่อแม่ผมลุงป้าน้าอา ช่วงของผมก็ไม่ได้ทั้งที่สัมผัสสิ่งเหล่านี้แต่เกิดนี้ทำไมเราจึงได้
อืม ทำไมมาถึงรุ่นเรา
ใช่มาตกมาถึงรุ่นผมจึงจะได้ตัวนี้มาเป็นธุรกิจได้ผมก็เลยบอกว่า
อืม แต่ไอ้รอยต่อตรงนี้ไงคุณประเสริฐที่ผมพยายามถามเนี่ยเพราะว่าบางคนก็มีประสบการณ์อย่างคุณประเสริฐหรือรับอะไรมา
ครับ ครับ ครับ
แต่พอจะต่อยอดธุรกิจเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันขาดไอ้ห่วงโซ่ที่มันทำให้ ของดีๆที่มีอยู่
ใช่
บางทีไม่ต้องของโบราณนะ
ครับ
ของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยสร้างขึ้นมาทำดีใช่แต่ขายไม่ออกทำไมของคุณประเสริฐคิดว่า ของคุณประเสริฐ
ผมเน้นสินค้าที่คุณภาพครับเอาที่สามารถพิสูจน์ได้จริง
อืม อืม
คือถ้าขายออกไปแล้วเนี่ยถ้าบอกว่า รังแคหายก็คือต้องหาย
อืม
ไม่ใช่ไปใช้แล้วมันกลับเป็นเยอะ
อืม
เหมือนที่โฆษณากันอยู่หายหายหายเอามาบางคนไม่ได้ใช้หรอกที่โฆษณาสวยๆออกมาเนี่ย
เออ
มันคือเพียงหลอกลวงไม่จริงผมเน้นสินค้าที่คุณภาพจริงๆ
ฮะ เออ
ครับผมจะเอาเรื่องคุณภาพเป็นที่ตั้ง
อืม
ครับ
คุณประเสริฐเป็นเหมือนกับเป็นผู้ขายที่เก่งมากเลยนะผมนั่งฟังเนี่ยผมยังเชื่อเลยเพราะฉะนั้นแสดงว่าคุณประเสริฐต้องมีทักษะอะไรบางอย่างในใจ
ผมยึดความ อะไรยึดความเป็นจริงครับ ยึดหลักว่า ต้องอย่าเสแสร้ง
สำคัญที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับ
สำคัญที่สุดเพราะว่า
เพราะว่าคือเมื่อใครก็ตามมีความเชื่อมั่นกับเรา แล้วเราต้องสร้างเอกลักษณ์ของเราว่าเราต้องเป็นแบบนี้นะ
อืม
ในที่สุดถึงใครจะว่าเราอย่างไงเราก็เป็นแบบนั้นนะครับ
อืม
มันจะไม่ไปตามคำบอกเล่าว่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหมายความว่าเราต้องเชื่อในผลิตภัณฑ์ของเราด้วย
ใช่ครับ
ไม่มีมาวอกแวกวอแวเลย
ไม่เลยครับไม่เลยทุกอย่างผม
อืมแต่6-7 ปีมันก็ต้องฝ่าอะไรมาเยอะเหมือนกันนะกว่าคนจะยอมรับอ่ะถึงแม้คนใช่อาจารย์ประเสริฐคนรู้จักแต่ว่า
เยอะ ใช่ ใช่
อาจารย์ประเสริฐเป็นครูโอเคก็สอนลูกฉันดีแต่อยู่ดีๆมาขายสบู่ ต้องฝ่าอะไรมาเยอะเหมือนกัน
ครับก็มีครับ
ผมเชื่อว่าต้องมีคนไม่ซื้อบ้างแหละตอนแรก
เยอะครับคนใกล้บ้านก็ไม่รู้เลยว่าผมทำอะไรอยู่คนที่ใกล้บ้านนะครับ
ๆอืม อืม
สินค้าผมเริ่มเปิดตลาดได้ที่กรุงเทพก่อน นะครับ
อืม
คนที่
<laughs> ต้องข้ามมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับเปิดตลาดกรุงเทพ ก่อนผู้หลักผู้ใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยขนาดในกระทรวงแต่แถวกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยผมได้ลูกค้าเยอะตรงนั้นเพราะว่าทาง
อืม เออ อื ม
ทาง อาชีวะเนี่ยเขาให้มาเปิดตลาด ให้เด็กมาขายผมก็มาด้วยอะไรเงี้ยก็เจอลูกค้าตรงนั้น
อืม อืมอืม
พอผู้ใหญ่ใช้เนี่ยระดับผู้ใหญ่ระดับคน
อืม
นักธุรกิจที่มาเจอนะครับนำไปใช้เขาก็บอกต่อ
อืมอืม อืม อืม
ครับ
แต่ตลาดเนี่ยคุณประเสริฐ
ครับ
มันก็มีเยอะนะ
ครับ
คู่แข่งเยอะ
ครับ
คุณประเสริฐคิดไงคู่แข่งนี่ทั้งสองส่วนเลยนะ
ครับ
ทั้งส่วนที่เป็น
เป็น
สมัยใหม่
สมัยใหม่และสมัยเก่า
เออแล้วสมุนไพรอีกคิดไงกับคู่แข่ง
ครับ ตอนนี้ผมไม่ได้คิดเรื่องคู่แข่งเลยครับผมคิดอย่างเดียวว่าผลิตภัณฑ์ผมที่ผมผลิตขึ้นมาเนี่ย คนที่เขาผลิตอยู่ก่อนไม่ใช่คู่แข่งผมไม่คิดว่าเป็นคู่แข่ง ผมคิดว่าผมทำอย่างไรผมจะแข่งกับตัวเองเพื่ออัปเดตคุณภาพของผมให้ยิ่งขึ้นสูงขึ้น ผมจะไม่คิดว่าเอ๊ะเขามีสบู่แล้วเราขายสบู่ไม่ได้
อืม อืม
เขามีแชมพูสระผมขายไม่ได้
อืม
ผมยังเชื่อมั่นที่ว่าตอนนี้ผมมีแชมพูสระผมแต่ทำไมลูกค้าเชียงใหม่ต้องโทรมาซื้อของผมต้องผ่านแชมพูมาเยอะทำไมที่กรุงเทพตลาดปองมาเช่ต้องสั่งซื้อจากที่ผมเพราะตอนนี้ผมเน้นคุณภาพ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดบวก
ครับ
เราไม่ไปห่วงว่า
ไม่ห่วงครับไม่ห่วง
โอ้โหนี่เขาวางตลาดอยู่ใกล้ๆเราเลย
ครับ ครับไม่ห่วง
ตรงนี้ก็มาแล้วสมุนไพรก็ตามมาเยอะนะ
ครับ ครับครับ ขนาดว่าที่ศูนย์โอท็อปของผมผมเป็นผู้จัดการกันอยู่ในที่นั้นเรารวมเป็นคณะกรรมการที่ผมบอกว่ายอดจำหน่ายสูงมากที่พัทลุงนะ
อืม อืม อ่าฮะ อืม
ผมว่าใครก็ได้ที่ผลิตสมุนไพรดีๆเนี่ยเอามาวางเถอะ เพราะผมคิดว่าการเปิดตลาดถ้าสินค้ามีเยอะเนี่ยลูกค้าจะเยอะ ผมจะไม่คิดว่ามีคู่แข่ง
อืม
นะครับเช่นเราไปเปิด
คือถ้าคนอื่นทำยิ่งดี
ใช่ เหมือนกับเราไปตลาดนะครับไปที่ตลาดหรือว่ามีงานเทศกาลอะไรที่มีสินค้าเยอะๆพอไปแล้วเราจะบอกไปเถอะที่งานมีสินค้ามากมายก่ายกองเลยน่าเที่ยวน่าดูน่าชมมีสินค้าหลายๆให้เลือก
ฮะ อืม อืมอืม
แต่ถ้าไปปั๊บมีอยู่เจ้าเดียวโอ๊ยไปเถอะไม่มีอะไรเลยอย่าไปดีกว่า
อืม
ผมคิดแบบนั้นครับ
โอ้นี่ก็รู้ไหมว่าผมการตลาดสมัยใหม่เลยนะ คนอื่นเขาก็บอกต้องอย่างเงี้ย
ครับ
คือฝรั่งก็บอกว่าถ้ามียิ่งมีเยอะตลาดมันยิ่งใหญ่
ครับผมคิดแบบนั้นครับ
แต่ในที่สุดแล้วคุณประเสริฐก็ต้องคิดว่าแล้วฉันจะเป็นหนึ่งหรือเปล่า
ผมไม่ได้คิดว่าเป็นหนึ่งครับแต่ผมคิดว่าเพียงแค่ให้เราอยู่ได้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมก็ถือว่าใช้ได้ไม่มีการพัฒนาตนเองขึ้นมา
อืม
นะครับคิดว่าขอให้เราจากที่ว่าเราไม่มีอะไรเลยและเราดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นก็สุข
ดูแลครอบครัวได้
ครับ
พอใจ
ก็พอใจ
ครับ
ลูกไม่ต้องตกงานตอนนี้ผมไม่เรื่องงานลูกผม
ไม่ห่วงละ
ไม่ห่วงครับ
อืมมาช่วยขายหมด
ใช่
<laughs> ครับผมอยู่กับอาจารย์ประเสริฐชำนาญเวทนะครับเลขาโอท็อปจังหวัดพัทลุงประธานโอท็อปอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงและผู้ผลิตจำหน่ายสมุนไพรพรประเสริฐ3ราศีเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับอาจารย์ประเสริฐอีกนิดหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่องโอท็อปเพราะว่าผมเห็นโครงสร้างโอท็อปทั้งในระดับจังหวัดและในเมืองเนี่ยแล้วมีศูนย์โอท็อปอีก
ครับ
เดี๋ยวจะขอคุยกับอาจารย์ประเสริฐเรื่องนี้ครับช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมยังอยู่กับอาจารย์ประเสริฐชำนาญเวทเลขาโอท็อปจังหวัดพัทลุงประธานโอท็อปอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงและผู้ผลิตจำหน่ายสมุนไพรพรประเสริฐขอถามอาจารย์อีกนิดนึง ที่ถามนอกรอบไปว่า อยากจะรู้ว่าอาจารย์มั่นใจตั้งแต่วันแรกเลยนะ
มีความมั่นใจครับ
ว่ามันประสบความสำเร็จ
เพราะผมรู้ว่าคือ
มันรู้สึกยังไงไอ้ความมั่นใจเนี่ยผู้ประกอบการเขาดูอยู่แบบเขาอยากรู้ว่าไอ้ความมั่นใจเนี่ย
มัน มีความ คือมีความมั่นใจว่าพอเราได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพที่เราไม่เคยพบในท้องตลาดเนี่ย
อืม
เพราะผมใช้ของต่างประเทศก็เยอะที่จะได้ใช้ก็เพราะว่าไม่ใช่ผมร่ำรวยครับใช้เพราะว่า
อืม
ผมเป็นตัวแทนเข้ามาให้ผม
เคยขาย
เคยขายแล้วผมก็ได้มาแล้วผมก็มาใช้ก็มาเทียบกันได้เลยโอ้ยที่ราคา
เออ
เป็น720 บาท
อืม
สบู่ก้อนหนึ่ง720 บาทของต่างประเทศผมใช้มาแล้วปรากฏว่าพอมาใช้ตอนนั้นมันแค่35
อืม
บาทเลยครับมันสุดยอด
แต่อะไรที่มันปิ๊งในหัวเพราะว่าจริงๆแล้วผู้ประกอบการหลายคนมาคุยกับผมเนี่ยบางทีมันไม่แน่ใจอะว่ามันใช่แล้วอะอะไรที่เป็นอาจารย์ประเสริฐมองว่ามันรู้สึกว่าเนี่ยใช่ละ วันไหนที่ตื่นมาแล้วมันใช่แล้ว
ที่ ก
จำได้ไหม็
จำได้ว่าวันที่
อย่าบอกนะอาบน้ำวันแรกนี่ก็ใช่แล้วเลย
ไม่ คือ วันที่ผมว่าผมต้องก้าวหน้าได้แน่ตอนที่ผมไปได้ตำราของทวดมา
ของทวดมา
ครับวันนั้นผมมีความมั่นใจว่าตอนนี้ผมสำเร็จเลยเพราะว่าตำราตัวนั้นมันหายไปนานเลยครับ
ปัญหาอุปสรรคมันคืออะไร
ปัญหาอุปสรรคนะครับก็คือ ตอนแรกๆก็คือ เครดิตครับ
ทุน
ไป ไม่ใช่ครับเรื่องทุนเนี่ยผมไม่รู้คือคำว่าเครดิตคือเราไปปล่อย
เครดิต ไม่มีห่วง อ๋อความน่าเชื่อถือของเรา
เครดิต ไปปล่อยเครดิต
อ๋อไปปล่อยเครดิตอ๋อใช่โอเคเข้าใจละเออ
ครับไปปล่อยเครดิตครับคือมีคนที่ดีกันนะครับ
เออ
อาจารย์ผมขอไปขายก่อนแล้ว
ไปขายหน่อย
ได้มาจะคืนแล้วให้ไปพอให้ไปปั๊บก็ตอนแรกๆได้พอหลังๆก็
อืม อืม หาย
หาย
หายทั้งของหายทั้งเงิน
ใช่นั่นคือปัญหา
อ๋อนั่นคือปัญหาแต่ไม่มีปัญหาหลักๆเลย
ครับ ปัญหาหลักๆ
วิ ทำแล้วมันผสมแล้วมันไม่ออกมามัน
อ๋อตอนแรกๆก็มีเลยครับเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยผมต้องทิ้งไปเยอะ
อืม
ครับทำไปทำไป
คือมันไม่ใช่ว่ามาวันแรกก็ได้ขวดนี้เลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ต้องทิ้ง
ก็ต้องสู้พอสมควร
ใช่ครับ
ไม่เคยท้อ
คือผมเป็นคนที่ไม่ท้องานอยู่แล้ว
อืม
ครับคือผมคืออีกอย่างหนึ่งผมมี ภรรยาที่ขยันมากเลย
ได้ภรรยาดีเป็นสีแก่ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับก็ขยัน เราก็ต้องขยันด้วย
เราก็ขยันด้วยเพราะฉะนั้นความขยันก็สำคัญ
ครับ ครับ
ต้องอึดหน่อย
ครับ
อาจารย์ครับอาจารย์คิดว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ทำยังไงจะให้เหมือนอาจารย์
ก็ต้องฝึกฝนความขยันหมั่นเพียรนะครับคืออย่าเลือกว่าอย่างโน้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ต้องมีความเชื่อมั่นในตนเองว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้
อืม อืม อืม
นะครับอย่าบอกว่านี้ก็ทำไม่ได้ คือ รุ่นใหม่คือแบบนี้ครับคือ
แต่อาจารย์ก็เปลี่ยนงานเองเยอะนี่ตัวเองอ่ะทำมาเยอะเหมือนกันใช่ไหม
เราค้นหาในสิ่งที่เราว่าดีกว่าผมพยายามค้นหาในสิ่งที่ดีกว่าครับ
อืม
คือผมเป็นคนหนึ่งที่ว่าถ้าทำอะไรเกิด ไม่ประสบผลสำเร็จผมอย่าเลิกเลยเช่นทำอะไรสักอย่างขาดทุนเช่นเลี้ยงไก่แบบนี้
อืม อืม
ขาดทุนผมจะไม่พยายามรักษาหน้า
อืม
ผมจะบอกอ๋อมันขาดทุนทำไม่ได้ในเรื่องนี้ก็ต้องเลิกต้องจับสิ่งใหม่ขึ้นมา
อืม สรุปบทเรียนตัวเองไหม
ใช่สรุปบทเรียนครับ
อืม
ต้องพยายาม
แล้วก็ก้าวต่อไป
ต่อไปอย่าท้อครับผมจะไม่ท้อเลย ครับ
ก็เห็นหน้าก็รู้ว่าไม่ท้อ
ครับ
สู้ไปเรื่อยๆ
สู้ครับสู้เลย
ฮะ อาจารย์ฮะถ้างั้นเนี่ย ถ้าตรงนี้เนี่ย ในอนาคตอาจารย์มองว่าผลิตภัณฑ์พรประเสริฐเนี่ยจะไปทางไหน
ผมคิดว่า ผมจะพยายามออกต่างประเทศให้ได้
อืม
ครับมีความคิดแบบนั้นเพราะ
อืม
ถือว่าคุณภาพของเราเนี่ยสู้ของต่างประเทศได้แน่
เพราะฉะนั้นก้าวต่อไปก็คือต้องไปต่างประเทศได้
ๆครับเพราะตอนนี้ผมเริ่มจัดเป็นรูปบริษัทครับ
อืม
เป็นนิติบุคคล
อืม
ครับ
เนี่ยถึงจะเข้ามาได้ประเด็นพอดีก็คือว่าวันนี้ยังเป็นเหมือนกับอุตสาหกรรมครัวเรือนอยู่
ครับ
ตอนนี้เริ่มจัดเป็นบริษัท